กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการอ่ะ
ค่ะ
ว่ากันต่อสิแหมกำลังสนุกในเรื่องความรัก
ยังอยู่กับเรา จริงเอาถ้าฉะนั้นเรื่องความรักเราทราบกันไปแล้วแต่เราต้องเติมความหวานกันหน่อยนะคะ
เออต้องมีหน่อย
มารู้เคล็ดลับของเขากันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องความรัก
เออ
เดี๋ยวต้อง
ของหญิงแย้และพี่หมอ
ใช่ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เรื่องความรักของแย้กับพี่หมอเนี่ยคือความรู้สึกเหมือนกับว่าเพิ่งคบกันมาสองเดือนตลอดเวลา
อ๋อทำไมอ่ะ
คือมันมันเหมือนกับคือแย้เป็นคนอย่างเงี้ยแล้วพี่หมอก็เป็นคนประมาณนี้ก็คือเหมือนกับมีความสุขลั่นลาเวลาอยู่ด้วยกันก็แบบงี้เงย
เออเออเออ
เอางี้เอางี้แย้เป็นคนยังไงยังแย้เป็นคนยังไง
งี้งี้ แย้เป็นคนที่หวานอารมณ์ดีมาก
อารมณ์ดีมาก
<laughs> ดีดีเกินเลยไอ้บ้าหรือเปล่า
อู้ดีอ่ะดีอ่ะเออ
เป็นเนยเป็นยังไงบ้างนะเนยนู่นนี่นั่นสมมุติว่าทางแย้ทางพี่หมอมีเรื่องเครียดจากการทำงานแล้วมาเจอกันปุ๊บทั้งคู่ก็จะเหมือนกันจะจูนเข้าหากันคือปล่อยเรื่องเครียดออกไป
เออ แล้วก็
ก็เล่น
แล้ว
ทำตลก
สนุก
ก็แบบ
ใส่
กัน
เออสนุกสนานกันเล่น
เออดีอ่ะ
ดี
พุงกันอะไรอย่างเงี้ยคือแค่นั้นเองค่ะ
เหรอแล้วคุณหมอคุณหมอก็เป็นคนอารมณ์ดี
ใช่พี่หมอก็อารมณ์ดีมากคือจริงๆแล้วเรื่องเครียดพี่หมอเยอะนะเยอะมากเลยเพราะตอนนี้เขาก็จะกำลังสร้างคลินิกนู่นนี่นั่นแต่พี่หมอเป็นคนที่ตัดอารมณ์เก่งมาก
เก่งแล้วแล้วก็รับกับแรงกดดันต่างๆได้ด้วย
เออเออ
ดีมาก
ดีรับมือได้เก่ง
ใช่
ใช่
ไม่เอามาเครียดด้วย
คือนางเป็นผู้ใหญ่มากต้องบอกอย่างนั้น
แล้วมาเจอแฟนซึ่งอารมณ์ดีก็ก็จะได้
เออก็
อืม
ก็พัก
เลย
ใช
เรื่องเครียดไว้มาอยู่ตรง่นี้
ใช
แล้วอย่างเงี้ยไม่มีเรื่องเครียดเลยเหรอ
่ แย่เรื่องเครียดเยอะแต่พอมาอยู่ด้วยกันปุ๊บอะมารู้สึกว่าเรามีเวลาอยู่ด้วยกันน้อยมากดังนั้นเราอยากจะใช้เวลาทุกนาทีให้
เออ
โอ้
มันคุ้มค่า
แหมอยู่ที่วิธีคิดเนาะ
นี่ไง ทะเลาะกันบ้างไหม
ทะแย่ต้องบอกเลยว่าไม่ทะเลาะเลย
โอ้
เออแปลก
ต้องเรียก
ยดีจัง
อ่ะ
ว่าแย้จะโดนเทศ
เลยอ่ะ
<laughs> โดนสั่งสอน
แบบผู้ใหญ่นะแบบผู้ใหญ่
เออตัวตัวเองตัวเองฟังนะตัวเองต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตัวเองไม่ควรทำอย่างนี้แต่เขาจะอายุเยอะแหละเขาจะบางทีมีอาการแบบว่าย้ำคิดย้ำทำนิด
อ่า
อ๋อ
นึงเขาอาจจะแบบว่าว่าเราย้ำไปว่าอีกเอาว่าซ้ำเฮ้ยว่าเรื่องเดิมนี่หว่าไม่ต้องพูดซ้ำกันเลยนะ
อ๋อ ผู้ใหญ่ไง เหรอ
อะไรอะไรประมาณนั้นซึ่งทุกครั้งที่เขาว่าแย้จะไม่เถียงแย้จะฟัง
เหรอ อืม ไม่ตายน่าเอ็นดูว่ะ
ฟังเสร็จปุ๊บ ถึงถึงแม้ว่าในใจเราอยากจะเถียงต้องเบรกเบรกตัวเองไว้ก่อนรอให้เขาอารมณ์ดีเสร็จแป่นน้อยเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาแป่นน้อย
เรียกว่าอะไรนะ แป่นน้อยแปลว่าอะไรอ่ะ
พุงเขาใหญ่แล้วเราก็เรียกไอ้พุงเป่ง
อ๋อ
อ๋อเป่ง
อ๋อเป่งน้อยเปล่งน้อยเป่งน้อย
เป่งแล้วเป่งก็กลายเป็นเป่นแล้วก็กลายมาเป็นแผ่นแป่นแป่นแล้วสุดท้ายมาจบที่แป่น
อ๋อแป่นน้อย
ส่วนคำว่าน้อยอ่ะมันดูน่ารักก็เลยแป่นน้อยนะน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ว่าเขาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรรู้
ใช่
เขาเกรงใจกันเพราะเขาอายุห่างกันเท่าไหร่นะคะ
สิบห้าปี
สิบห้าป
สิบห้าปีมันก็เลยมีความเกรงใจนี่คือข้อดีของวัยที่ต่างกัน
ี
ใช่
อืม
ข้อดีนะ
แต่นี่ก็ต้องไม่งี่เง่าไงเขาเขาพูดรู้เรื่องไง
ใช่ค่ะ เออใช่อย่าอย่าไม่เง่าเลยนะอย่าเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากอ่ะ
เออ
เออเออ
คือถ้าโดนว่ามาก็จะแบบเออก็จะโอเคเดี๋ยวจะปรับปรุงแก้ไขนะคะ
เออ
<laughs> อารมณ์เหมือนแบบว่าโดนบอสว่า
ประทับใจเขาสุดๆเลยในตรงจุดไหนคะ
ตรงจุดไหนก็น่าจะเป็นการที่นิสัยเราคลิกกัน เวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขอะยะยังคิดอยู่เลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการที่คนเราคบมาตั้งหกปีแล้วเนี่ยมันน่าจะจืดจางอะ
อืม เออ
แต่อันนี้ไม่เลยอันนี้รู้สึกว่าเหมือนแบบเราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยจะไปเจอเขาละตื่นเต้นยังมีความสุขยังแบบว่าเวลาได้ได้สัมผัสพุงได้กอดเขายังรู้สึกว่าเฮ้ยแบบน่ารักอะรู้สึกแบบ
เออ อ๋อ
อืมเอมีความสุข
ตื่นเต้นตลอดเวลา
เออ
อืมเนาะ
ส่วนตัว
เออเออ
เห็นไหม
ตัวเขาเองก็เป็นคนที่สร้างบรรยากาศตลอดคือจะไม่ทำลายบรรยากาศเลย
เออเออ เออ
โอ้น่ารักจัง
อืมใช่คือทั้งทั้งคู่เหมือนกับต่างคนต่างก็โอเค
ดีจังดีจังหายาก
ประคับแบบเขาเรียกอะไรนะช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันเป็นช่วงที่ดีที่สุดทั้ง
ก็ อยู่ด้วยกัน ถูก
ดี
คู่
ต้องถูก
ดี
คือไม่ได้ทำคนเดียวนะ
ต้อง
โอ้
โอ
อืมต้องทั้ง้คู่ใช
โอ้ ดีดีพูดถึงคุณหมอไป
นี่ไงตรง่นี้แหละ
ใช่
ขนาดนี้เรามีเซอร์ไพรส์
ฮะ
มาฝากเซอร์ไพรส์
คุณหมอคะ
เซอร์ไพรส์อะไร
เราด้วยอ่าเซอร์ไพรส์หญิงแย้ด้วยไปดูเลยค่ะ
อ่ะ
สวัสดีครับคุณตั๊กคุณท็อปครับ
นี่ เออ
ผมหมอนพรัตน์ครับผม
เฮ้ยอะไร
ครั้งแรกเจอรู้สึกไงดูสิพูดว่าไง
อ่ะ ไม่แล้วทำไมไม่บอกเลยอ่ะ
คือครั้งแรกที่เจอกันก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนน่ารักดีนะฮะก็อัธยาศัยดีคุยสนุกนะครับเขาเป็นคนร่าเริงตั้งแต่แรกละแล้วก็ก่อนหน้านั้นเคยเห็นเขาในโฆษณา อ่าเหมือนเป็นเป็นโฟมล้างหน้าตัวหนึ่งอยู่แล้วเคยเจอกันทางทีวีมาก่อนครับผม
เฮ้ยอายอ่ะว่าแล้ว
ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็เริ่มเริ่มคุยกันตั้งแต่หลังจากที่เจอกันครั้งแรกนะฮะตอนนั้นยังไม่ได้ทำศัลยกรรมนะครับแล้วก็คุยกันมาเรื่อยๆก็ทางสมัยนั้นเป็น เอ็ม เอส เอ็น บ้างนะฮะหรือว่าโทรคุยกันบ้างแล้วก็ได้เจอกันบ้างครับก็เริ่มก็เริ่มเริ่มสนิทกันครับ
<laughs> คำถามแรงอ่ะใครบอกรักใครกอดน่ะ
จริงๆมันเหมือนกับค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็มันก็ไม่รู้ว่าตอนไหน
น่ะเห็นไหมจับบ้าน
นะฮะ
เหมือนกัน
เออตรงกันเนาะ
ก็เหมือนกับ ค่อยๆสนิทกันขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มันก็รู้กันไปเองนะฮะ
เอ๊ะ
เหมือนกันตอบเหมือนกัน
นี่นี่นี่เอาความสำคัญ
ก็เราสำคัญเหรอ
หญิงแย้เป็นคนน่ารักนะฮะแล้วเขาเป็นคนร่าเริงนะฮะสนุกสนานแล้วก็เขาเป็นคนที่จริงใจนะครับแล้วก็ เขา มันก็บอกไม่ถูกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันมันก็ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเพราะอะไรมันก็อธิบายยากเหมือนกัน
อืม
เฮ้ยจะดีเหรอ
เออ
สบายอ่ะไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ก็ส่วนใหญ่ต่างคนต่างยุ่งทั้งคู่เขาเองก็ทำงานหนักดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะจัดสรรหาเวลามาเจอกันให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่า ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยทุกคนทำงานบางทีผมก็ทำงานช่วงเย็นช่วงบ่ายกลางคืนซะเยอะของเขาเองก็จะเป็นงานกลางวันบางทีก็ลามมาถึงกลางคืนเนี่ยก็คือบางทีนัดเจอกันก็ยังยากเลยนะฮะก็เลยจะพยายามจัดหาวันสักในหนึ่งสัปดาห์เจอกันได้สักวันสองวันนะครับก็จะอย่างน้อยก็จะได้เจอกันแต่ว่าในเรื่องของการคุยไลน์คุยโทรศัพท์มันก็ติดต่อประสานงานกันอยู่ตลอดอยู่แล้วฮะ
นี่ติดต่อประสานงาน
อืม
นางใช้คำว่าประสานงานทำไม <laughs> ไม่ได้มีงานกันเนาะ
ครับช่วงนี้เนี่ย งานของแย้เนี่ยก็เยอะ มากนะครับขณะเดียวกันเหมือนเหมือนกับงานผมก็เยอะเหมือนกันเนี่ยคือเขาจะค่อนข้างจะหักโหมงานเหมือนกันบางครั้งเนี่ยถ่ายงานถึงกลางคืนดึกๆเลยก็มีนะฮะแล้วช่วงกลางวันบางทีก็ต้องทำงานตลอดต้องเดินทางไกลพักผ่อนไม่พอดังนั้นก็ต้องระวังนะฮะอยากให้ระวังเรื่องของการขับรถเดินทางต่างๆแล้วก็อยากให้เขาดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าการทำงานหนักมากๆเดี๋ยวสุขภาพไม่ดีป่วยไปก็จะยิ่งลำบากนะครับก็อยากให้รักษาสุขภาพด้วยครับ
แหมน่ารักนี่ก็ตอบเหมือนกันเลยนะ
ใช
ตอ่บเหมือนกันมันเลยดูเป็นดูเป็นผู้ชายน่ารัก
เดี๋ยวก่อนใครเป็นคนติดต่อเนี่ยโกรธอ่ะอายอ่ะ
อ่า
เซอร์ไพรส์
ไม่เพราะจริงๆแล้วเขาไม่มีเวลาเลย
เห็นว่าเขายังออกมาในชุด
เออ
เออ
ศัลยกรรมเลยอ่ะ
ใช่ชุดแบบ
เออ
เป็นแบบว่าชุดศัลยแพทย์ถอดหมวกอย่างเดียวเลยนะคุณหมอแบบว่าโอ้โหยอมไม่ไม่เซ็ตผม
ชุดหมอ
เออเออ
ด้วยนะธรรมชาติ
ใช่
เออ
มาก
แบบ
เป็นหมอ
เลยอ่ะ
มาเยินมากเลย
จริงๆ
แมน
สงสารอะ
เออเออน่ารักน่ารัก
สวัสดีไปถึงคุณหมอนะคุณหมอสวัสดีนะคุณหมอสวัสดีนะขอบคุณนะคะ
เออ
ฝากเนื้อฝากตัว
เรียก เรียกว่าสองวันที่ผ่านมาเราได้รู้เรื่องศัลยกรรมเยอะ
ใช
แล้วก็ลาม่ไปถึงได้รู้ถึงเรื่องราวของหญิงแย้แล้วก็ เรียกว่าคนใกล้ตัวซึ่งต่อไปในอนาคตเราก็จะได้เห็นทั้งคู่เนี่ยน่าจะตกล่องปลองชิ้นแต่งงานกันนะคะ
เนอะ
ซึ่งคุณหมอคนนี้แหละเป็นผู้ที่ทำให้หญิงแย้นั้นสวยแล้วก็ดูดีขึ้นมากเลยทีเดียวนะคะ
อ่าแล้วตลอดจนวิธีการนะคะดูแลความรักของเขาทั้งคู่ค่ะว่าเขาดูแลกันยังไงถึงแม้ว่าทั้งคู่นะคะจะมีงานเยอะมีเวลาให้กันน้อยนะคะเพราะว่าต้องบอกว่างานของคุณหมอเองจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าน่าหวาดเสียวเหมือนกันเพราะเป็นงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับผู้หญิงสาวๆสวยๆเยอะเลยไหนปิดท้ายนะคะคุณผู้ชมคงเห็นเหมือนดิฉันนะว่าหญิงแย้ม้วน
อืม อืม เออ เออน่ารักน่ารักน่ารัก
อายใช่ไหมคะ
<laughs> นี่
คุณเป็นยังไงบ้าง
นี่เรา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 ปิดไหมเราจะบอกได้ไหมคุณหมอทำศัลยกรรมที่ไหนอ่ะ
อ๋อก็ตามใน ไอ จี คุณหมอละกัน
เออไปตามไอจีคุณหมอว่า
ใช่คุณหมอนะคะ ดี อาร์ แล้วก็ underscore แล้วก็นพรัตน์ค่ะ
นพรัตน์ ดีอาร์
ใช
ด็อกเตอร์
่
อ้าว
underscore นพรัตน์
เรารู้แล้ว
ค่ะ
ไอ จี คุณหมอแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าแฟนๆอยากจะอัปเดตนะคะว่าผลงานของหญิงแย้เรามีอะไรบ้างเริ่มตั้งแต่
ค่ะ
ไอ จี และช่องทางที่จะติดต่อคุณได้
ได้เลยค่ะ ไอ จี แยนะคะ Y A E อ่านว่าแยนะคะแล้วก็ underscore U U N W S
อืม อืมยู
นะคะจริงๆแล้ว search ใน
เอ็นดับเบิลยูเอส
Google ก็ได้มันก็จะขึ้นมาทุกช่องทางเลย
ค่ะ ฝากข้อคิดในเรื่องของศัลยกรรมหน่อย
ค่ะก็ฝากข้อคิดในเรื่องของศัลยกรรมนะคะฝากบอกทุกคนเลยที่คิดจะทำศัลยกรรมเนี่ยเราฟังหมอเป็นหลักนะคะไม่ได้ฟังเพื่อนฟังคนรอบข้างนะคะแล้วก็เรื่องสำคัญคือถ้าเกิดว่าคิดจะเริ่มต้นทำศัลยกรรมเนี่ยเราต้องเลือกสถานพยาบาลที่ถูกต้องแล้วก็เลือกคนที่เป็นศัลยแพทย์จริงๆไม่ใช่ว่าไปเอาใครก็ไม่รู้มาอ้างตัวว่าเออฉันเป็นหมอหรือฉันเป็นเภสัชหรือเป็นพยาบาลฉีดมาเยอะนู่นนี่นั่นจริงๆแล้วไม่ได้นะคะตามกฎหมายก็ผิดแล้วนะคะและที่สำคัญคนเหล่านี้ไม่สามารถจะรับผิดชอบกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้หลังจากการทำศัลยกรรมค่ะ
อืม อืมอืม อืม น่านี่สำคัญเลย
นี่ต้องบอกว่าต้องเชื่อหมออย่างที่หญิงแย้ทำนะคะชีวิตจะได้ดีค่ะ
อื
<laughs> เอาสุดท้ายแล้วนะคะฝากนิดนึงสำหรับวิธีการดูแลความรักสักหน่อยนะคะว่าทำยังไงจะหวานแล้วก็น่ารักแบบคู่ของหญิงแย้กับคุณหมอ
ม อืม หกปีแล้วนะก็ยังดูใหม่
ใช่
สวีทตลอด
ก็อยากจะบอกว่าอยากให้คนทุกคู่นะคะให้คิดบวก ให้คิดบวกแล้วก็ให้รู้สึกว่าโอเคใช้เวลาที่อยู่ด้วยกันทุกนาทีเนี่ยให้คุ้มค่าให้มีความสุขถ้าไม่มีความสุขก็อย่าอยู่ด้วยกันดีกว่า
อืม จริงอันนี้ก็ถูกต้องเลย
เออจริงๆนะคะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเลือกคนที่ดีที่
ค่ะ
ค่ะ
สุดแต่เลือกคนที่ใช่ที่สุด
เข้ากับเราอืม
เออ
อ่า
เอออันนี้ดีอันนี้ดีแหมวันนี้ขอบคุณหญิงแย้มากนะคะตลอดสองวันอยู่ด้วยกันนะคะหญิงแย้นนทพรธีระวัฒนสุขขอบคุณมาก
ค่ะ ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะค
ค่ะ
ะขอบคุณนะค
ะ
ขอบคุณคุณหมอนพรัตน์ด้วยนะคะน่า
ะ
ค่ะ
รักมากเลยทีเดียวเออ
แล้วก็เราก็มีของตอบแทนนะคะสำหรับน้องหญิงแย้ของเรา
เออ เนี่ย ก็จะชอบเลยมันๆต้องให้ใส่
มาเยือนรายการเราฟบฟบฟบ
เออ ใส่เลยไหม
นี่ เป็นไงคะ
ต้องใส่ต้องใส่
เดี๋ยวก่อนใส่เลยได้ไหมคะ
เออนี่นี่ต้องเอาไปฝากคุณหมอตัวหนึ่ง
ใส่เลยใส่เลย
โอ้
ต้องไปฝากคุณหมอ
โอ้
ฮะคุณหมอจะเป็นคนผัวรักผัวหลงเหรอ
ตัวหนึ่ง
ใช่ค่ะเขาก็จะเป็นมีค่ะเมียรักเมียหลง
เออใช่
อ่าใส่เลยใส่
เออเออเนี่ยไหม
หลังใส่เลยโอ้ย
เลย
เปรี้ยว
น่ารักมาก
ลองใส่เลย
ไหมเอ
ค่ะจากซุปเปอร์เมียของเรานะคะ
อใส่เดินเลยเนี่ยน่ารักเห็นป่ะ
โอเคค่ะรู้สึกชอบมาก
นะนะนะดีน่ารักน่ารัก
เนอะ นี่คุณผู้ชมก็สามารถจะได้รับเสื้อสวยๆจากเราไปนะคะง่ายมากๆเลยค่ะเพียงแต่ว่าเขียนจดหมายนะคะมาแชร์เรื่องราวของคุณแล้วถ้าเกิดว่าได้รับการออกอากาศนะคะก็รับเสื้อสวยๆอย่างนี้ไป
ค่ะ อืม เออนะคะก็ส่งกันเข้ามาได้เลยหรือคุณผู้ชมจะดูย้อนหลังได้นะคะพิมพ์คำว่าซุปเปอร์เมียดูทาง YouTube ได้เลยรับรองเจอหลายตอนอยากดูตอนไหนก็พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ
ขอขอบคุณนะคะสำหรับสถานที่สวยๆใบไม้ร่าเริงถนนศรีนครินทร์ค่ะไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถกว้างขวางนะคะห้องจัดเลี้ยงห้องคาราโอเกะครบเลย
ค่ะอืม อืมอาหารอร่อย ค่ะแล้วกลับมาพบกับเรื่องมันๆของบรรดาเมียๆเพราะนี่คือรายการซุปเปอร์เมียวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
ซุปเปอร์เมีย สวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ
ปวดรักปวดหลง
ก่อนก่อนที่เขาจะรักเราเขาจะต้องมองเราก่อนใช่ไหมเพราะงั้นถ้าเราแบบหัวยุ่ง
อืม ใช่
หรือโอ้โหดูไม่ได้เลยเขาก็ไม่มอง
กระเซิง
เออเราก็ต้องให้เขามองก่อนไอ้ความนานเนี่ยมันล่นไปเรื่อยๆสมัยก่อนสมัยพ่อแม่เรายังได้ในแต่งงานไปสักสิบสิบกว่าปียังเห็นได้เดี๋ยวนี้นะปีสองปีไม่จับแล้ว
เอ่อมีคำสอนนะคะเขาบอกว่าผู้หญิงเอ่อ ที่จะเลือกผู้ชายอ่ะต้องเลือกผู้ชายมีขน แล้วผู้หญิงผู้ผู้ชายเนี่ยจะเลือกผู้หญิงต้องเลือกผู้หญิงมีหาง
เอ๊ะผลตรงไหน